Hello, it's me Elle ly. ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟูก๊วก Oh my god มันร้อนมาก
จริงค่ะทุกคน แต่ว่าเรามาถึงแล้ว
แล้วดูใส่เสื้อแล้วดูเราใส่เสื้อผ้า ถ่ายรูปแค่แป๊บเดียวก็คือร้อนมากแบบร้อนจริงๆเขาสร้างเมืองได้แบบปังมากทุกคนดูเลยนะ โอ้ my god มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกแต่ว่าบ้านเมืองมันดูสวยไงมันก็เลยรู้ว้าว คนที่นี่ขับรถแบบนี้ กำลังจะเดินไปร้านเบียร์ เห็นด้านหลังนั้นปะตึก feel แบบเหมือนอยู่ยุโรปอะไรประมาณนั้นอะ Sorry we are หลังจากกินอิ่มแล้วทุกคนก็คือหน้าตาสดใสไม่มีใครวีนแล้วค่ะ ไม่มีใครวีนแล้วค่ะ ของเขาจานหนึ่งใหญ่มากมื้อนี้1,558,000กินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะกลับไปดูโชว์พลุที่อลังการมาก อลังการจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน We gonna go to do พลุ firework ค่ะ ใหญ่มาก
รอดูพลุค่ะ
Have you ever ventured on a limitless journey?
จากที่เราดูเสร็จนะคะทุกคน คนเยอะมากจากที่เราเห็นว่าไม่มีใครเลยอะ
Kiss me under the Paris twilight.
The true Jewish milk
เป็นตากล้องเหรอคะเนี่ย เป็นตากล้อง ใน Phu Quoc
แล้วทำไมต้องมีมอไซค์คันนี้ นั่นก็จะเป็นถนนที่เราเดินแถวมา โคตรจะดีดูดิ เปิดตรงนี้อร่อยมาก อร่อยมาก น้ำผึ้งจากรังแท้ๆ
อันนี้อร่อยมากค่ะทุกคนแนะนำเป็นโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น mixed berry ทุกคนค่ะอาจจะหกบ้างเล็กน้อยนะคะเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้ค่ะ เล็บสวยมาก
ไม่เกี่ยวอะไรกับการคน
ไม่เกี่ยว
แต่ว่าชมก่อน
อร่อยมาก โอ้โห แดด
This is so good to be true. Can't take my eyes off you. Oh my god.
ทางจะไปสระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนจะได้ดื่มด่ำกับวิวที่แบบ อลังการมาก เขามีผ้าให้อยู่แล้วค่ะ แล้วออกมาด้วยค่ะ มาเร็วค่ะ
I thought he's Chinese. He Vietnamese, right?
Yeah, Vietnamese.
Where? Where in Thailand?
I don't know.
Okay.
Oh,
Not here, right? And Hanoi too.
not here. Yeah, you know, Phuket have a pagoda.
Yes.
Yeah.
Like a paramotor, right?
มีเพื่อนแล้วล่าสุด แล้วหน้าก็จะบวมบวม ประตูโรงแรมที่นี่หนักทุกอันเลย Let's go บ้านเมืองเขาแบบถ่ายรูปได้หมดทุกมุม มีคนอยู่จริงเท่าไหร่ ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือเราเดินอยู่ the top of the road for the last night. โอ้ ร้อนมาก พาชมเมืองกันแล้วกันนะคะวันนี้ ว้าวในนี้ปะในนี้คืออะไร มันคือที่ไหนเนี่ย Sun World ทุกคนน่ารักมากเลย This one it's so cute. น่ารักจังเลย แต่เราจะใส่มันไปไหนเอ่ย เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งอะมันไม่มีอะไรให้ซื้อเลยอะอยากจ่ายเงิน ไปติดตู้เย็นเนี่ยว่าแบบเอ้ยเราเคยมาที่นี่แล้วนะกินจ้าซื้อนี่ดีกว่า 95,000 Today outfit. โอ้ทาราร้อนมาก คนมันน้อยมากอ่ะ มันมีนั่นแหละแต่มันน้อย ใช่
Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me. Yeah, my anxiety can't shake it off of me. Somebody's watching me, and my anxiety, yeah.
Excuse me, may I have strawberry yogurt? No.
Three of these and box in box.
Oh, you have the small one? Okay, I choose this one. Tiramisu cake. <laughs> Coconut ที่นี่เขาติดเปรี้ยวอ่ะแปลกเนาะ Hello everyone. This one by myself. Look at this. How many people? Four. Yeah, exactly. Take a picture.
Can I go just only us? Gonna go there. มันเร็วอยู่นะ มันขับเร็วมาก ทุกคนตกใจอ่ะ เฮ้ยมันตื่นเต้นนะชอบอ่ะ ว้าว ว้าวว้าว โอ้ยมันเป็นระยะทางที่ไกลมาก
7 กิโลเลยเหรอ
7,899 เมตร นี่พอเราลงกระเช้ามามันก็จะ park เหรอ เป็นสวนปะ มีสวนน้ำ เป็นไงบ้างคะ ลงมาปุ๊บก็ร้อนเลย ปลาแห้ง มาสวยนะว่าเล่นเป็นเล่นไป
คนสวยๆถ่ายครับก็จะมีร้านอาหารนะคะพอลงมา
มันร้อนนะแต่มันไม่ร้อนเท่าบ้านเราอ่ะเราร้อนกว่า
มันร้อนแบบ8-9 โมงบ้านเราอ่ะ
ใช่ ร้อน
ก็มาเป็นครอบครัวได้นะคะมากับแก๊งเพื่อน
ถ้าจ่ายราคานั้นอ่ะ แล้วก็เล่นน้ำแล้วก็เล่นทุกอย่างมันก็คุ้มอยู่นะ แค่นั่งกระเช้าก็คุ้มแล้วตะลึงตึงตังมากเขาติดป้ายบอกทางไว้หมดเลยนะ แต่เป็นภาษาเวียดนาม ทุกคนรู้ไหมว่าเงินเวียดนามใช้ยากมาก
On your skin, keep your heartbeat beating. Gone, gone, breathing.
หัวเตอร์คุโรมิ happy happy คุโรมิน่ารักเนาะ
นี่นะคะอยู่ใน town นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังไปโรงแรม
ไอโรงแรมจากที่หนึ่งมาที่หนึ่งเนี่ยมันถูกกว่า ก็มันดาวน้อยกว่าโรงแรมนู้นเพราะนู้นมัน5ดาว พี่เขาบอกว่าแค่แบบย้ายโรงแรมเบาๆประหยัดงบดูสภาพโรงแรมค่ะ อย่างกับคฤหาสน์ไอ ประหยัดงบราคาเบาๆจับต้องได้
จองโรงแรมสบายสบาย
โอรามาเฮา
และพาสปอร์ตเราอยู่ที่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สัตแบ
8